ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรกฤติยากิจบำรุงนะคะ ผู้จัดการภาค Victory Double Growth Executive นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดึกเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยแพรจะขออนุญาตเริ่มแนะนำตัวนิดนึงนะคะว่า เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่แพรจะเข้าธุรกิจนะคะว่าแพรทำอะไรบ้างนะคะ ก็จริงๆเนี่ย เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ แพรก็ทำงานประกันเป็นงาน full time นะคะ แล้วก็มีคุณแม่เป็นคุณแม่ลูกสอง เอ่อ ลูกสองคนนะคะ จบการศึกษานะคะ จากมัธยมเนี่ยที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะคะ แล้วก็ต่อมหาวิทยาลัยนะคะ เกียรตินิยมอันดับสองนะคะ ภาคภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ แล้วก็ต่อปริญญาโท ทางด้านการตลาดจากประเทศอังกฤษค่ะ ทีเนี้ยหลังจากที่จบการศึกษาก็กลับมาที่เมืองไทยก็เริ่มงานอาจจะเป็นเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คือทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นลูกจ้างทั่วไปแหละนะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยเนื่องจากนิสัยแพรเป็นคนที่จะชอบการทำอะไรก็ได้ชอบขายของชอบทำงานเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แพรทำงานแค่ห้าวันมันก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะงานวันเสาร์อาทิตย์อ่ะที่แพรอยากที่จะทำเสริมเพิ่มขึ้นไปก็คือแพรจะเป็นคุณครูสอนพิเศษค่ะ จริงๆเนี่ยคุณครูสอนพิเศษอะแพรก็ทำมาตั้งแต่สมัยสมัยเรียนแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราอยากที่ถนัดทางด้านภาษาอังกฤษเราก็เลยเป็นคุณครูสอนพิเศษทางด้านภาษาอังกฤษด้วยวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์บางวันนะคะ ทีเนี้ยนอกจากนี้เนี่ยแค่อาชีพเดียวไม่พอ คุณพ่อแพรเนี่ยเป็นคนที่ชอบเลี้ยงม้าด้วย แพรก็เลยเออเห็นว่าเออเราอันนี้เราสามารถที่จะต่อยอดได้ทำเป็นคอร์สให้เด็กๆเนี่ยมาขี่ม้านะคะ อันนี้ก็เหมือนจะดูดีมากเลยนะไฮโซ แต่จริงๆแล้วอ่ะค่าใช้จ่ายเยอะมากกว่าที่ทุกคนคิดมากเลย แต่ว่าสวนทางค่ะ สวนทางกับรายได้ รายได้เนี่ย แพรคิดถูกมากเลยชั่วโมงละไม่กี่ร้อยเอง แต่ว่าค่าใช้จ่ายสวนทางมันดูดูดีภาพมันดูดีมากเลยนะ แต่รายได้นี่คนละเรื่องเลยนะคะ ต่อมาค่ะ แพรก็มีลงทุนทำกับแฟนนะคะทำร้านเครื่องสำอาง ลงทุนซื้อเนี่ยสต็อกของมามากมายเลย แค่ร้านแค่นี้ลงทุนไป เยอะมากเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆทายเหมือนกันว่าลงทุนไปเท่าไหร่ อันนี้ค่อยเฉลยหลังไมค์นะ ก็อันนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่ากระแส คนซื้อของต่างๆเศรษฐกิจทั่วไปมันก็ผันผวนนะคะ ทีนี้ถัดมาค่ะ อันนี้ก็ทำกับสามีนะคะ ก็ทำเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับตลาดนัด แล้วก็มีเป็นร้านอาหารให้เช่า แล้วก็เห็นข้างๆไหมคะ มีเป็นอาชีพที่ทุกๆคนอาจจะนึกถึงเนาะ เอ๊ะ ตอนนี้ฉันเบื่องานประจำจังเลยอ่ะ อยากจะออกมาเปิดเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟใครๆก็นึกถึงใช่ไหม มันก็เหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วอะค่ะ ก็เหมือนกันรายได้ส่วนทางกาแฟแก้วหนึ่งแก้วเราเท่าไหร่เอง ได้กำไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ประกอบกับสิ่งที่เราจะต้องจ้างทุกๆวัน ค่าจ้างพนักงานค่าเช่าอะไรต่างๆ มันก็จะไม่คุ้มกันค่ะ ทีนี้อ่าอีกหนึ่งอาชีพนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ขายอาหารเสริมธรรมดา อันนี้ลงทุนกับเพื่อนทำเป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเอง เจ้าของแบรนด์เลยนะคะ อันนี้คืออยากจะบอกว่าอาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ที่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ประมาณสักปีสองปีอ่ะอาจจะน่าจะเป็นที่นิยมกันที่คนจะชอบกินคอลลาเจนอาหารเสริมเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะเริ่มซาลง แต่ว่าอยากจะบอกว่าอันนี้เราก็จะต้องสต็อกของพอสมควรและเวลาจ้างดาราคนหนึ่งนะคะ เป็นต้นทุนสูงพอสมควรเลย ธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่คนจะต้องแบบ มีเงินลงทำ marketing หมุนเวียนตลอดเวลาเพื่อจะทำให้ลูกค้าจำเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจนี้เอ๊ะก็ไม่ตอบโจทย์อีกเหมือนกันนะคะ เอ่อแล้วก็ถัดมานี่จริงๆมันก็มีอาชีพอื่นที่ที่แพรอยากที่จะพูดถึงด้วยที่ยังไม่ได้ลงในรูปต่อไปนี้ก็คือจะมีเป็นเอ่อนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะว่าที่แพรเล่าถึงว่าแพรทำพนักงานออฟฟิศตอนนั้นน่ะทำงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทำให้แพรมีความรู้พื้นฐานแล้วก็มี connection เพิ่มเติมในการที่จะหากลุ่มลูกค้า ในวงการอสังหาแล้วก็เป็นนายหน้าค้าที่ดิน จริงๆอ่ะอาชีพนี้เหมือนจะตอบโจทย์ เพราะว่าเวลาเราสำเร็จเคสหนึ่งเนี่ยบางเคสก็ได้เป็นแสนบางเคสก็ได้เป็นล้าน แต่ว่า success rate อัตราการประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตด้วย เพราะว่าในหน้าการเดินที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่ามันก็จะมีคนประสานงานหลายคน ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแล้วแต่ดวง ทีนี้อาชีพที่ผ่านๆผ่านที่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะมีสิบอาชีพแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยทำไม อาชีพประกันถึงเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์สำหรับแพรทีนี้เรามาดูกันเลย จริงๆอ่ะก่อนอื่นเนี่ยแพรก็ต้องออกตัวก่อนว่าแพรไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันว่าอาชีพนี้จะอยู่ในหัวเลยนะ ที่ผ่านมาแม้กระทั่งนะคะเออก่อนเข้าสู่อาชีพเนี่ย ถึงจะมีประกันสักเล่มหนึ่งอ่ะยังไม่เคยคิดที่จะมีเลย ถึงแม้มี telesales โทรมา เราปฏิเสธตลอดเลยนะ ไม่สนใจค่ะมีแล้วหรืออะไรก็ได้ แต่สาเหตุที่เราปฏิเสธ เพราะว่าไม่ใช่เพราะ เพราะอะไรเลยนะ เห็นคนอื่นเขาปฏิเสธกัน เราก็เลยโอเค คนอื่นปฏิเสธกัน เราก็เลยปฏิเสธตามบ้าง จริงๆอ่ะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เอ่อสิ่งที่แพรมานึกถึงชีวิตแพรได้เข้าถึงสู่ประกันก็คือเพื่อนสนิทแพรคนนึงเขาไม่สบาย แพรก็ไปเยี่ยมแพรกับเพื่อนๆนะก็ไปเยี่ยมเขาในโรงพยาบาล ในขณะที่เรานั่งเมาส์มอยคุยกันบนเตียงของเพื่อนนะ เพื่อนๆทุกคนอยู่บนเตียงของเพื่อน ทีนี้มีพี่สาวที่น่ารักคนนึงค่ะนี่ให้ดูใครเอ่ยพี่สาวที่น่ารักนะคะ ก็ถือเค้กของอาริอันเข้ามาเยี่ยมไข้เพื่อนของแพรนั่นเอง ทีนี้แพรก็เอ๊ะ ทำให้มีความฉุกคิดว่า ทำไมเราถึงไม่มีประกันในขณะที่เพื่อนของเราเขาก็มีกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยบอกเพื่อนว่าเอ้ยอย่างนั้นน่ะลองติดต่อพี่คนนี้มาให้หน่อยสิเราอยากที่จะดูรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงบ้าง จริงๆวันนั้นนะคะพี่นิวก็ได้คุยกันนะ แล้วก็รายละเอียดแพรก็พอฟังคร่าวๆบ้าง แล้วก็คุยเรื่องราคาปิดการขายแล้วล่ะ ทีเนี้ยก่อนที่จะเซ็นเอกสารพี่นิวเขามาพูดมาคำหนึ่งว่า แพรต้องการที่จะสอบตัวแทนเพื่อที่จะซื้อในราคาต้นทุนไหม ตอนนั้นน่ะแพรก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเขาเลยนะ เพียงแต่ว่าพี่นิวพูดคำว่าต้นทุน เราก็ แว่วเลยว่าต้นทุนเหรอคืออะไรไม่สนใจต้นทุนน่ะยื่นบัตรประชาชนให้พี่นิวเลยโอเคค่ะพี่หนูไปสอบเป็นตัวแทนเลยค่ะหนูอยากได้ราคาต้นทุนแล้วหลังจากนั้นค่ะพอเราได้หลังได้ราคาต้นทุนเสร็จใช่ไหมได้ได้ค่าคอมกลับมาแล้วหลังจากนั้นเราก็ หายไปจากพี่นิวเลยเหมือนกับว่าความทรงจำช่วงนั้นนะหายไปเลยเราก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อแต่แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะพี่นิวก็ ยังติดต่อกันทุกๆปีสิ้นปีเนี่ยพี่นิวก็จะมา Happy New Year มาสวัสดีปีใหม่ที่ออฟฟิศเพราะว่าพี่นิวเขาเหมาทั้งฟลอร์ ทั้งฟลอร์เนี่ยเป็นลูกค้าของพี่นิวทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้เจอพี่นิวสานสัมพันธ์กันเรื่อยๆพอเวลาผ่านไปเราแต่งงานเรามีลูกพอเริ่มมีลูกอ่ะเราก็คิดถึงว่าอยากที่จะย้อนกลับมาซื้อประกันเด็ก เพราะว่าก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญถ้าลูกเราไม่สบายมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเนอะทีเนี้ยตอนนั้นเราก็ไม่ได้นึกถึงแบรนด์แบรนด์อื่นเลยเราก็นึกถึงพี่นิวเพราะว่าเราเป็นตัวแทนอยู่แล้วโอเคเราก็ซื้อประกันเด็กไปนะคะ ทีเนี้ยเราก็เลยย้อนกลับมาว่าเอ๊ะถ้าเราอยากที่จะเริ่มขายจะดีไหมเราก็จากเพื่อนๆอาจจะคิดนะว่าเออเนี่ยดูไฮโซอาจจะขายได้ยอดเยอะมากมายเลยขึ้นผู้จัดการแล้วก็จบเลย happy ending ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะตรงกันข้ามตอนนั้นเนี่ยแพรก็ยังมีความรู้สึกว่าบอกตรงๆว่าอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในการขาย กับ ตลาดรอบตัวหรือไม่รู้จะเริ่มต้นรู้สึกเงอะเงอะเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากที่จะทดลอง test กับตลาดธรรมชาติเออตลาดออนไลน์ก่อนละกันเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนในการไปหาลูกค้าใช่ไหมเราก็แค่โพสต์ไปในที่ต่างๆแล้วเราก็เหมือนกับวันหนึ่งเราก็อาจจะคุยกันได้หลายๆคน เราประหยัดเวลาด้วยเพราะว่าเรามีลูกเล็กเราไม่ต้องออกไปไหนดูลูกได้ด้วยพิมพ์ไปหาลูกค้าด้วยสงสัยตรงไหนก็โทรถามพี่นิวก็ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะเคสแรกแพรก็เก็บมาได้เล็กๆน้อยๆเก็บเคสได้รายเดือนบ้างนะคะรายปีปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทหรือว่าเซ็นเอกสารให้ลูกค้าส่งเป็นไปรษณีย์ส่งให้ลูกค้าบ้างนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาหน้าตาเอกสารเนี่ยที่ส่งไปหาลูกค้าในที่ต่างๆแล้วก็ไปเก็บเอกสารอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นนะแพรก็คิดว่าเราก็จะเป็นตัวแทนแล้วก็ขายไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละชิลๆชิลๆไปไม่สบายดีสบายใจไม่ต้องอะไรมากทีเนี้ย มันมีจุดพลิกที่ว่ามันมีคุณวุฒิคุณวุฒิหนึ่งค่ะซึ่งเป็นคุณวุฒิชื่อ Exclusive ครั้งที่หนึ่งนะคะพี่นิวก็บอกว่าเอ้ยอันนี้มันได้ฟังงานวิชาการนะได้รับรางวัลได้ฟังได้ชมคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ได้ทานบุฟเฟ่ด้วยนะที่โรงแรมเรเนซองส์ด้วยครั้งนั้นจำได้ เพียงแต่ว่าแพรลองทำเคสมาเพิ่มอีกนิดหน่อยเองอีกไม่กี่เคสก็จะได้คุณวุฒินี้แล้วตอนนั้นเนี่ยแพรก็เอาวะลองอีกรอบนึงพิมพ์หาตลาดออนไลน์หาลูกค้าเพิ่มทำให้แพรก็ได้คุณวุฒินั้นมาทีเนี้ย การขึ้นผู้จัดการ แพรก็เก็บเบี้ยเคสเล็กๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นก็เร่งนิดนึง ตอนนั้นปิดผู้จัดการมาก็ประมาณรวม สามสิบถึงสี่สิบ เคสได้ เพราะมันจะมีเคสรายเดือนต่างๆด้วย ก็รวมปิดยอดได้นะคะ ตอนหลังก็อาจจะมีเคสใหญ่ๆ ช่วยให้คุณพ่อช่วยอีกนิดนึง แต่สรุป ปรากฏว่าคุณพ่อสุขภาพไม่ไม่ผ่านกับเพื่อนทั้งสองคน เบี้ยใหญ่ที่เหมือนกับว่าจะได้มันก็ลอยหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับมีเคสของทีมงานมาด้วยทำให้เราก็ขึ้นผู้จัดการได้ นะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงอะค่ะว่า เอ่อเสน่ห์ของธุรกิจประกันนะคะ สิ่งที่แพรประทับใจเนี่ย จริงๆแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็คือเนื่องจากว่านอกจากระบบที่ทางพี่นิวเขาได้อธิบายหลายๆอย่างแล้วเมื่อตอนต้นนะคะ แต่สิ่งที่ ไม่ว่าแพรผ่านด้วยธุรกิจมาหลายๆอย่างสิ่งที่แพรอยากจะบอกก็คือ การที่แพรทำธุรกิจประกันเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าทุกๆวันที่เราออกไปหาลูกค้า ทุกๆวันที่เราออกไปหาทีมงาน ทุกๆวันที่เราออกไปเยี่ยมลูกค้าเวลาป่วยที่โรงพยาบาลน่ะ เรารู้สึกว่า เหมือนเราไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ มันเหมือนว่าเราแบบ ออกไปหาเพื่อน เหมือนเราออกไปหาพี่ออกไปหาน้องออกไปหาหลานที่เรารู้จักรู้จักที่เราสนิทอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันแตกต่างกับงานออฟฟิศที่เราทำงานออฟฟิศอ่ะอาจจะมีเพื่อนๆหลายคนใช่ไหมที่ กดดันอ่ะเพื่อนร่วมงาน แข่งขันกันวันไหนเพื่อนร่วมงานจะมีการเมืองอะไรกับเราบ้างเอ๊ะวันนี้เจ้านาย จะว่าอะไรเราหรือเปล่าวันนี้เจ้านาย อารมณ์ดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันงานธุรกิจประกันชีวิตนะคะ เจ้านายเรากลับส่งเสริมช่วยเหลือให้เรา พัฒนาไปในสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อนร่วมทีมถึงแม้ว่าคนละสายงานกันทีมงาน Victory อะค่ะ ก็จะช่วย support สนับสนุนเขาจะไม่มองเลยว่าเอ้ยเธอคนละสายงานฉันเธอไม่ได้เป็นทีมงานฉันเธอเป็นคู่แข่งกัน มันตรงกันข้ามเลยนะ อันเนี้ยไม่ว่าแบบทีมงานหรือว่าเพื่อนๆอะไรก็ตามเวลาติดปัญหาอย่างแพรมีเจอกับตัวเลยเอ๊ะเวลาติดปัญหา ทีมงานคนอื่นนะโทรมาเลยเฮ้ยพี่แพรทำได้ไหมติดปัญหาอะไรหรือเปล่าติดอะไรบ้างตอนนั้นน่ะ เราก็รู้สึกประทับใจซึ่งมันแตกต่างกับงานประจำมากเลยนะคะแล้วก็ถัดมา ตอนนี้ในฐานะที่เรามีครอบครัวมีลูกเพราะฉะนั้นน่ะ บางครั้งผู้หญิงบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราแต่งงานหาผู้ชายดีๆสักคนรวยๆให้เงินเราใช้สักเดือนละแสนสองแสนแล้วเราอยู่บ้านช้อปปิ้งดีไหมจริงๆมันก็ดีนะแต่มันทำอะไรทำให้คุณค่าของความเป็นผู้หญิงมันลดลงไหม สิ่งที่เราอยากที่จะ ให้ลูกของเรามีความภูมิใจว่าเอ๊ะวันนี้แม่ ไปรับรางวัลอีกแล้วเดี๋ยวแพรจะขออนุญาตโชว์อีกนิดนึง เนี่ยค่ะ เสน่ห์ของธุรกิจขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง เนี่ย แพรเอาลูกสามารถเอาลูกไป อบรมได้ อันนี้ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆอยู่นะคะ เนี่ย อันนี้คือท่าน จี เอ็ม พันสมรนะคะ เนี่ยทุกๆคนก็มีแบบช่วยเลี้ยงลูกให้ด้วย อย่างเงี้ย เพื่อความภูมิใจนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราอ่ะมีเงินที่จะใช้ในส่วนของตัวเองอ่ะ เราจะมีความภูมิใจของตัวเองมากๆเลยนะคะ อันนี้คือล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา พาลูกไปรับเหรียญ full time จากโค้ชสง่าด้วย คอร์ส full time เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่แพรชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยได้คลายกังวลปัญหาต่างๆที่เราอยู่ที่บ้านเมื่อก่อนนี้แพรจะออกจากบ้านลำบากเนาะ เราก็เอ๊ะประสบปัญหาเรากังวลใจเหลือเกินปัญหาอันนี้จะแก้ยังไง แต่พอเรามาเจอโค้ชสง่าเนี่ย โค้ชสง่าก็สามารถที่จะช่วยใช้ธุรกิจของท่าน เอ่อ ประสบการณ์ของท่านนะคะ ที่ เอ่อ ประสบมา สามสิบ กว่าปีเนี่ย มาแชร์ให้เรา เอ๊ะ ปัญหาอย่างนี้จะแก้ยังไง แล้วบวกกับตอนเช้าอะค่ะ จะมีการแชร์เคสให้เพื่อนๆแต่ละคนที่ขายเคสต่างๆมาได้ เจอกับข้อโต้แย้งยังไงได้บ้างเนี่ย เราก็เอาประสบการณ์ของคนอื่นน่ะ มาปรับเข้ากับงานของเราได้เลย ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้แพรอยากที่จะประสบความสำเร็จให้เร็วก็คือพาคุณแม่ไปท่องเที่ยวค่ะ เนื่องจากแพรเป็นลูกคนเดียวเนาะ แพรก็อยากที่จะพาคุณแม่ไปได้ในทุกๆที่ที่แพรไป และที่สำคัญ การไปเที่ยวด้วยตังตัวเองกับการไปเที่ยวใช้เงินคนอื่นเนี่ย มันฟินแตกต่างกันมากเลยนะคะ การไปเที่ยวกับอาริอันเนี่ย แต่ละแพ็กเกจ แต่ละ plan ทัวร์เนี่ย มันไม่ใช่ plan ที่แบบง่ายๆ เหมือนที่เราหาซื้อได้ที่ตามแพ็กเกจทัวร์ทั่วๆไป แต่ว่าเขาว่าจะจัดทัวร์จัดทริปที่มันพิเศษไปจุดที่มันสำคัญจริงๆ ไปร้านที่เด่นๆ ไปจุดที่เรียกว่าหาจากที่ไหนไม่ได้ และที่สำคัญเราได้ไปกับเพื่อนร่วมทริปที่เป็นคนที่เรารักรักกันทั้งนั้นน่ะ มันน่าไปหาที่ไหนไม่ได้จริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แพรอยากที่จะให้เพื่อนที่มาได้ฟังในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ ถ้าคนใหม่เนี่ยอยากที่จะให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง ถึงแม้ว่าเราจะยุ่งหรืออะไรอ่ะ อยากที่อยาก อยากจะให้คิดว่า ปัญหาทุกอย่าง ลูกของเราอยากให้คิดว่าเป็นอุปสรรค งานของเราที่ยุ่ง เราจัดเวลามาก็ได้ แค่อันเนี้ยถึงแม้ว่าเริ่มต้นอาจจะเห็นเป็นงานเสริมก็ได้นะคะ อยากที่จะให้เพื่อนๆน่ะจัดเวลามา ขอบคุณมากค่ะ แล้วต่อไป